เป็นไร10หมุนนะผมเทคนิคทีละ10หมุนนะทุกคนนะ เบ็ดสูงขนาดนี้มันไม่ได้มันต้อง ทีละ10นะทุกคนนะ มาดิโอ้สีแดงก็นึกว่ามาห้ามเลย ลูกดอกขอลูกดอกเลยโอ้โห โอ้ยลงมาจนได้นะครับผม ลงมาจนได้ลงมาจนได้สวยๆนะครับผมสวยๆไป
ここまでよく頑張りましたね。
Let's go จึก เอ้ย ห้ามเกลือนะเว้ยเออเกือบมา โอ้โหเกือบบุมาให้เนาะทุกคนเนาะ เกือบเสียดายเกือบบุมาวะ โอ้ยสวยๆแบบนี้เลยดอก โอ้โหเรื่องอะไรมันจะลงมาเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย รองเท้าเกือบ โอ้โห
よくここまで。
อุตส่าห์เข้าเบ็ดร้อยเลยนะเนี่ย
さすがだわ。
โอ้ลูกดอกไม่มาทุกคน พอลูกดอกมามัน
才能がありますわ。
ก็มาต่อเนื่องให้นะ ไม่เป็นไรครับเราได้รางวัลก้อนโตมาอยู่แล้วนะทุกคนนะ
任務はすべて、
ซุปเปอร์เมกะไปแล้วไปถึงไหนครับผมไปถึงไหนครับ
感情は無用。
โอ้โหเรียบร้อยดีนะผมกับทุน
素晴らしい。
2,000 ของเรานะ